บอดี้เดิมสนิทน็อตหน้าหลังไม่มีขยับไมล์น้อยเพียง 170,000 โล จะไปหาที่ไหนอีกครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นไม่เคยติดแก๊ส สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับเป็นตัวพิเศษครับเป็นตัว TRD นะครับมีเพียง 2,000 คันเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับคันนี้เป็น 1.8 นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ book service อยู่ครบหมดนะครับคันนี้เป็น TRD นะครับมีชุดแต่งรอบคันนะครับบอดี้สวยจัดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์วงแหวนนะครับสภาพหล่อๆเลยนะครับภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับเบาะหลังกว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะครับมีสปอยเลอร์หลังมาครบพร้อมเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับล้อแม็ก TRD เดิมออกห้างเลยนะครับก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้เป็นปี 2010 นะครับ TRD แท้ปี 2010 นะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ TRD 1.6 และ 1.8 นะครับมีรวมกันผลิตเพียง 2,000 คันนะครับ นี่ 1 ใน 2,000 คันนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ ดิสเบรก4ล้อครับ 1.8 ดิสเบรก4ล้อมีชุดแต่งรอบคันครับสเกิร์ตรอบคันมีสปอยเลอร์หลังมาครบพร้อมเรียบร้อยครับ สภาพสวยมากครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับมีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับชุดแต่ง TRD แท้ทั้งคันนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สีสวยเงางามรอบคันนะครับสีสันรอบคันผมให้ 90-95% เลยนะครับ สีสวยๆสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับ สภาพสวยมากนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ภาษีจัดการต่อเป็นปี 68 ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้า TRD แท้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์วงแหวนนะครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับล้อแม็กได้เดิมออกห้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในนี่เลี่ยมกิ๊บเลยครับไมล์น้อยด้วยครับคันนี้ไมล์เพียง 170,000 เท่านั้นครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านมากๆครับ คอนโซลหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยครับสวยงามไม่มีแตกหักครับ เบาะสวยมากครับ โลโก้ TRD นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ สภาพสวยมากนะครับ แอร์ดิจิตอลจอ2ดินไพโอเนียเดิมออกห้างเลยนะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับสภาพสวยมากนะครับแอร์แบ็ก1คู่นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ครับสีดำ piano black ครับสภาพสวยๆไม่มีลอกไม่มีร่อนครับมีพรมกระดุมเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ เอี่ยมๆเลยครับเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับ ดูไปพร้อมกันครับสภาพสวยมากครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยครับ ฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านครับไม่มีสกปรกครับ สภาพสวยจริงๆครับพรมพื้นอยู่ครบหมดนะครับ มีพรมกระดุมเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ สปอยเลอร์หลังสวยๆเลยนะครับ ชุดแต่ง TRD แท้นะครับนี่ครับ มาชมเบาะหลังกันบ้างครับ แผงประตูสวยงามครับไม่มีแตกไม่มีหักครับ สีดำ Piano Black ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับสปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ หัวเบาะทั้ง3หัวด้านหลังนี่ปรับระดับได้หมดเลยนะครับ สวยพร้อมใช้ครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังตึงๆเลยครับ แทบจะไม่เคยใช้งานนะครับ เป็นรถนายตำรวจเก่านะครับ นี่นะครับแผงประตูสวยงามครับไม่มีแตกไม่มีหักครับ ไฟประตูออกครบครับ แผงประตูไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ คอนโซลสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับสครับเพจเอาติดตรงรุ่นครับ รถปี 2010 แท้ครับ TRD แท้ นี่ครับมีช่องวางของห้อยของนะครับ เกะล่างบนไม่มีแตกไม่มีหักเลยครับ โลโก้ TRD นะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยครับกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานครับ ชึ่งเดียวติดครับ เลขไมล์เพียง 179,000 โลเท่านั้นครับ รถวิ่งน้อยมากครับเจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากและที่สำคัญเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดด้วยครับ คอนโซลสวยงามไม่มีแตกหักครับเครื่องเสียงไพโอเนียเดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับนี่ครับใส่แผ่น CD ได้นะครับเป็นจอ2ดินแบบสไลด์นะครับ เสียบ USB ได้นะครับจะมีสาย USB อยู่ที่ช่องเก็บของนะครับ มาดูเก๊ะของบ้างครับเก๊ะเก็บของ ที่ไว้เหรียญ ไม่มีแตกหักครับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดสีดำ Piano Black สวยๆเลยครับ นี่ครับช่องวางแก้วน้ำไม่มีแตกหักครับ ที่พักแขนกลาง2ชั้นนะครับนี่ครับ2ชั้นใช้งานได้ครบปรับเลื่อนได้นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันครับ ที่บังแดดไม่มีแตกหักครับ นี่ครับไฟหลังคาต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะครับสภาพสวยพร้อมใช้ครับ ภายในสวยมากครับ ภายในนี้ผมบอกเลยว่าเลี่ยมกิ๊บเลยครับ เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันนะครับ ปรับข้างนะครับ ปรับข้างซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดนะครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ ด้านขวานะครับ จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ กับไฟหน้านะครับ ด้านซ้ายจะเป็นปัดน้ำฝนหน่วงเวลานะครับ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ สวยสมบูรณ์และที่สำคัญใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบหมดครับ แอร์ดิจิตอลครับ ปรับใช้ได้ครบหมดครับ แอร์เย็นลมแรงครับ นี่ครับ โหมดต่างๆนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ กดนิ่มๆเลยครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ ช่องเก็บของก็ไม่มีแตกหักนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับ เล่มแล้วก็ชุดโอนนะครับ book service นะครับ คู่มือนะครับ อยู่ครบหมดพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์มากครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ พรบภาษีจัดการต่อให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีเป็นปี 68 เรียบร้อยนะครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สครับ ใครได้ไป TRD คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ 1,800 cc ครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับ 3L 3R อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ คานเดิมครับ นี่ครับ เหรียญบาทครับ อยู่ครบหมดครับ 3L 3R อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบหมดครับ ตาโตโยต้าครับ เหรียญบาทครับ อยู่ครบหมดครับ นี่ครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาทครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ สติกเกอร์ engine ครับ อยู่ครบหมดครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆเลยครับ แท่นเครื่องเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ นี่ครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ นี่ครับ น้ำจับเลยครับ แอร์หนาวแน่นอนครับ แอร์หนาวฉ่ำแน่นอนครับ รถสวยมากครับ เป็นตัว TRD แท้เดิมโรงงานด้วยครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับมีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปซื้อติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับอยู่ครบหมดเลยครับไม่เคยติดแก๊สครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยครับแม่แรงไม่เคยใช้งานครับ ท้ายเดิมสนิทครับนี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบหมดครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับนี่ครับเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับอยู่ครบทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ สภาพสวยมากครับแผ่นโฟมกันความร้อนเดิมนะครับแดมฝาท้ายเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ข้อดีของการแดมฝาท้ายก็คือที่ติดสปอยเลอร์มานะครับจะไม่มีเสียงสะเทือนนะครับ สภาพสวยมากครับ TRD 1 ใน 2,000 คันครับตัวพิเศษมีเพียง 2,000 คันเท่านั้นครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 062-1919449 นะครับรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ